เหตุการณ์ที่คีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยอากาศร้อนทำหนุ่มคนหนึ่งคลั่งฮะถือมีดดาบนะฮะสองมือเลยวิ่งอาละวาดฟันไม่ยั้งตำรวจเข้าไประงับเหตุเนี่ยต้องหลบกันให้วุ่นนะครับ
อืม
เดี๋ยวไปดูฮะว่า ตอนจบเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้อะไรสยบนะครับ
อืม
นี่นะครับ ตอนจบเนี่ยโดนสยบด้วยปืนช็อตไฟฟ้า
ฮะ
ยิงปืนช็อตไฟฟ้าเข้าไปที่ลำตัว
ครับ
ก็เลยเนี่ยสยบเลยนะฮะโดยในไข่ฮะคนนี้เกิดอาการคลั่งเนี่ยชื่อจริงชื่อวิรัตเนี่ยอายุสามสิบห้าอยู่ในสวนปาล์มที่
ครับ
คีรีรัฐนิคมสุราษฎร์ธานีนะครับชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีก็เลยแจ้งตำรวจมาระงับเหตุพอตำรวจมาจริงๆตำรวจก็มากันเยอะนะครับแล้วก็มีไอ้เหล็กง่ามเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าอุปกรณ์จับคนคลั่ง
อ่า
แต่ว่าไข่เนี่ยโอ้โหมีมีดดาบสองมือนะ
นี่
ครับ
นี่ยังมันคิดว่าตัวเองเล่นหนังบางระจันนะ
โอ้โห
ถือมีดดาบสองข้างเลยวิ่งเข้ามานะฮะ
วิ่งเข้ามาฟาดฟัน
กำลังจะปราบอาริราชศัตรู
อ่านี่นะครับฟาดฟันนะแกว่งดาบ
<laughs> หลอนนะมันหลอน
นี่
คนมันเมายามันก็หลอน
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะสยบได้นะครับโอ้โหดูสิ
อ่า เนี่ยตำรวจเนี่ยต้องมีปืนไฟฟ้าปืนช็อตไฟฟ้า
อ่า ถือโล่กัน
ช่วงนี้นะผมคิดว่าผบ.ตร.เนี่ยควรจะให้มีไว้ทุกสน.เพราะว่าข่าวคนบ้าคนคลั่งเนี่ยมีทุกวัน
ครับ ครับ
นะวันหนึ่งหลายสิบข่าว
อืม
นะแล้วจับกันจะพลัดจะผลูไปเนี่ยจับไม่ได้เดี๋ยวก็เกิดคนบาดเจ็บล้มตายกันนะฮะ
ครับ
มันต้องมีปืนไฟฟ้าไว้สำหรับ
อ่า
คุมครั้งแรกอาจจะใช้ไม้งามใช้คนแต่ถ้าคุมไม่ไหวเนี่ยมันก็ต้องเนี่ย ก็ต้องช็อตด้วยไฟฟ้าเนี่ยให้หยุดนะฮะ
ครับ
เออ
เห็นบอกว่าตัวในไข่มีอาการป่วยโรคประสาทอ่อนๆนะครับเคยมีประวัติการรักษากินยาก็ใช้ชีวิตตามปกติที่ผ่านมาอาการก็ไม่ได้กำเริบ
อืม
ในไข่ก็มาอยู่ที่บ้านสวนหลังนี้คนเดียวส่วนสาเหตุที่ล่าสุดอาการกำเริบเขาบอกว่าคาดว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัดทำให้เกิดความเครียดขาดสติคลุ้มคลั่ง ตรวจสอบร่างกายไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
อืมอืม
นะฮะ
ก็ป่วยอ่ะ
เอ่อตอนนี้เขาก็เอาตัวไปโรงพยาบาล
ป่วย แล้ว อากาศร้อนแล้วก็เครียดแล้วก็คลั่ง
ครับ เออ
โอ้เมื่อกี้นี่ล้มอย่างกับต้นไม้ล้มเลยนะล้มทั้งยืนเขาเรียกเขาเรียกล้มทั้งยืนคือยืนตัวตรงอยู่อะและล้มลงมาแบบขาไม่งอเลยนะฮะ
ครับ อ่า ไม่รู้เจอกระแสไฟเข้าไปเนี่ย
แต่ไฟเข้าไปอะช็อต
เท่าไหร่กี่โวลต์ก็ไม่รู้เนี่ย
ตอนนี้ต้องหยุดแล้วเนี่ยดูเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวเนี่ยเดินตัวตรงๆยืนตรงๆ
ครับ อืม
นี่ยังไม่รู้นะ
ครับ
นี่ฮะ นี่ยืนเขาเรียกล้มทั้งยืน
หงายเลยหงายตึงเลยอ่ะ เออ
คือขาตรงเหยียดเลย
ครับ
แล้วก็ล้มลงไปทั้งยืนเลย
โอ้โห
หยุดหมดนะฮะ
ครับ
เจออย่างนี้เข้าไปหยุดหมดนะครับ